ສະບາຍດີ pherng akoy. สบายดีสบายดี pherng akoy เนาะตอนนี้พวกเฮาเดินทางมาฮอดปากเซแล้วซึ่งว่าเจอบ่นี่นาเฮือนไผน้อนี่เนาะ เฮือนบ่าวบิ๊กี
สบายด สบายดีอาริตาสาวผมยาว
สบายดี
ชื่อหยัง
ซื้อนิต้าสาวผมสั้น มื้อนี้เนาะอาริตาก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อซึ่งว่าสิไปแนะนำดินเฮาที่เฮาซื้อไว้แต่อาริตาหาอยู่บ้าน
ไอ้เผิงจะโอนไปซื้ออาริต้า
ข้อยสิโอนให้เจ้าเด้อได้เสมอสำหรับเจ้าหั่น
อาลีบอ อาลีบอ
เจ้าอยากได้หยังแหน่
โอนไปซื้อฮาร์วาร์ด
โอนหมดข้อยโอนให้เบิด
เขาชิมาเลย
ไปหยัง
ขนาดพ่อเมียเขายังโอนให้
แต่ว่าข้อยสิโอนให้เจ้าเนาะนิตาเจ้าเชื่ออ้ายบ่
เชื่อบ่
เชื่อเนาะ
ไอ้เผิงเรามีผู้สาววันนี้ตะ
บ่มี
ฝน
นิตาบอกหยอก นิตาจูดก็เป็นได้
ว่าดีบ่
บ่หรอหยอก
อาลีบ่ ไอ้เผิงเราหยอกกระชนบ่
เอาอันนี้เพื่อนบิ๊กใหญ่อันนี้ใส่ประตูแล้วเนาะ บ่แม่น
ไอ้ดอกเด็กหน่อยเขายังว่า
หยอกกันเนาะ มาตั้งใจนี่ พวกเราจะพาไปเบิ่งดินเนาะ ให้อลิตาอันเฮาสิโอนซื้อเป็นของเจ้าเด้อเด้อใบตะดินออกหมื่นมือเต้
โดย
เป็นยังต้องยิกกันเจ้าอย่าจูดอ้ายแม่
บ่ได้จูดนี่ตาว่าความจริงเด
นิตาอยากจ้
บ่ได้จูด
ูด ไปเบิ่งดินเนาะดินเจ้าฮู้แล้วว่าเท่าใดเท่าใด
น้องยังน้อยน้องสิไปจูดบ่บ่ฮู้
เอ้า
ดินเจ้าฮู้แล้วว่าเท่าใดเท่าใด
บ่ฮู้
25 คูณ 30 นิตาหยอกโอ้ยอยู่ที่กันแล้วนี่ หยอกกัน มา ไปเบิ่งดินแล้วก็
นางดีก็ได้
เกลียด
เอาเป็ดใช่ละ
เราสิไปเบิ่งว่าดินนั้นอยู่นี้อยู่นี้ว่ากว้างซำใดซำใดสิไปถามเจ้าว่ามันกว้างบ่ เด้อ
ไม่ใส่
เด้อยู่ทางหน้าเจ้านี่
นี่เป็นสามเหลี่ยมนี่
โว้ยบ่แม่นเด้
อ๋อ
ต่อไปเฮาก็สิโอนไปซื้อนางสาวอลิตาเด้เอาบ่
คะแนนจะโอนมา
โอนค่อยโอน
อืมโอนดอก
เป็นหยังคือโอน
บ่กล้า
โม จะเว่าค่อยปั้นนี่บ่นี่อลิตา บ่
ว่าขนาดนี้เลยต้องโอนวะ
จะเว่าคือเป็นแน่นี่วะ ปา
เจ้าว่าเจ้าย่านเฮาหันต้นหนี
แต่เก่าค่อยโอนให้
หยุดเจ้าว่าเจ้าย่านเฮาหันต้นหนี
เจ้าสิต้นไปใส่
เอาเจ้าว่าตอนนั้นเจ้าจื้อว่าเจ้าย่านเฮาต้นหนี
ว่าแล้วเจ้าเฮ็ดเมินเซยตอนนี้ เจ้าเฮ็ดเมินเซยซะค่อยเด้ เอาบ่ว่าเอาซะ เอาโอ้ยนี่ตาเว้าหยอกซื่อๆเอา
เราลิตามาความจริงเนาะ
โอ้
เราหยอกเลย
อยู่ใส่
ว่าโอ้มันก็เห็นพวกคอยจูดกัน ก็ฮู้อยู่ นี่ดินเฮานี่มานี่ ฮอดเลยพี่น้องนี่
ฮะ
ให้ฮอดแล้วดิน แต่ว่าโบแมนตัวนี้ได้ดิเป็นไหมชีแจ้ไปย่างไปก่อน
อ๋อ
บ่เห็นดีใจยังโว้ยได้ดินก็ได้
ก็เลยดีใจอยู่
กำลังจะดีใจแต่นี่ตาจูดขนาดเด็กหน่อยจูดอลิตายังอันน่ะแหละขึ้นเอาเท่านั้น บอกเอื้อยจะแม่ว่าบ่แมน
นิตาส่วนร้ายจะว่าความจริงเห็นบอกพอมีผู้สาวหน่อยนิตายังว่าความจริง
เอาก็ <laughs> ติดลิ้นลายติดบักบิ๊กลายแล้วเจ้าหาตาเอ้ย เจ้าอย่าไปเสือพ่อจะเด้อบ่นี่เด้อ <laughs> เป็นน้ำติดพ่อเจ้าอะไรมันขี่ลิ้นลายพูดแล้วหัน นี่เนาะฮอดแล้วนี่เบิ้งสิมาบอกว่า จุดดินนี่อยู่บอนใดบอนใดทุกคนอลิตายังบ่เจอเอามาอยู่ทางหน้าพี่ก่อนซะ
นี่
บ่ ดีใจเต้เว้ยสิได้ดินแหละ เย้ บอกเราดูนี่ตาว่าดินอยู่ไส
บ่ฮู้คือกัน
อ้าวเจ้าก็ฮู้คือกัน
บ่ฮู้
แม่
นี่เด้อ
บ่ฮู้อีหลีบ่
ฟังนี่ แต่ลักนี้
อือฮึ
ลักนี้ไปใส่ลักนั้น
อืม
และออกไปใส่ลักนั้น
อ่ะฮะ
และสุดหลังลักนั้น
อ่าฮะ
และไปใส่พูนลักพูน
เขาพูดใจ
เห็นบ่เห็นแต่ลักนะ
เจนะ
เออ
อืม
แล้วก็มานี่
อืม
ก็ใหญ่เลย
ไปยัง
ตาทมนี่ยำแหลงนี่คักรถแทน
ไงเขาเนี่ยเขาของเขาเหรอ
ข่าวของลาว
อยู่ไม่ได้ไม่เด้อ
บ่พอซีมันยังเป็นน้ำนมอยู่นี่เด้แต่นี่ฮะสุดพุ่นสุดให้หน้า
อันยังหัวเป็นน้ำนมดิ ฮะ
สุดให้หน้าฮะ
ไอ้นาโตนาตัวนี้
สุดให้หน้าแล้วก็ซื้อไปใส่ลักนั้น
อันนั้นได้ค่ะนาตัวนี้ค่ะ
หน้าตัวนั้นของเขา
อ๋อตัวได้ที่เราขายให้ตัวตื่มในหนึ่ง
เด้นี่ อันนี้เลยนี่ฮะได้หายเดียวฮะได้หายเดียว
ตัวตื่มในหนึ่งค่ะ
หายเดียวฮะมันโค้ง
ถ้าได้ตื่มตัวนะ
ฮะ
ถ้าได้ตื่มตัวนะ
2-3 ล้านนี่แหละ เราก็ขายให้ไปจะได้คอยสิโอนซื้อใส่นี่ ดีใจนะไม่เฮ้ยเฮา สิสร้างไปผมกันเด้คอยสิเฮ็ดเฮือนไว้ เพื่อให้เฮามันคงเด้สบเฮาสร้างห้องมันก็บ่มันคงเด้อเว้ย ก่อนสิมีครอบครัวเฮาก็ต้องมีเฮือนก่อนมีที่ซุบหัวนอนบ่มีเงินบ่เป็นหยังขอแต่มีเฮือนเข้าใจบ่ พร้อมบ่
โอ้ตาย
พร้อมบ่แหละ ฮะ
พร้อม
มักบ่แบบนี้
มาก
เอ้ยนี่ตาโยก มานี่นะเว้ากันดีๆนี่มักบ่
มาก
มักบ่ ผู้ใดเฮือนไม่เท่าอันน่ะอยู่พุ่น
มาก บริยางไปยามแล้วปะ
ไปย่างให้มันสุดนี่ก่อนนี่สุดดินนี่จะได้ว่าย่างบ่ได้รอ
ไปยางไปยามแล้วบ่
ฮะ
บริยางไปยามแล้วบ่
ย่างบ่ได้ย่างไปย่าม
บริมียังไปลาวเรา
บ่ได้มีของฝาก
อะตลอดโอ้
แล้วว่าตลอดไปยังอ้าวเจ้าก็เบิ่งโบย
เบิ่งแหละเราอะมาแต่เถื่อเพื่อจะเอายังมาฝากอีแม่ค่ะ
เออ
แต่ว่าเป็นลมแม่
ได้ใบตาดินก่อนส่งใบตาดินเราขึ้นก่อนจะซื้อยังมาให้เรา นี่เด้แต่อันนี้ก็ กวางแล้วดินนี่ผู้
สาวรักคนนี้คือเบี้ยวแท้
ใส่เบีย
ฉันที่จะผูกมามันต้องซื้อพี่
ก็อยู่แถวนี้แหละนี่
พี่วันเขายืนพี่
บออันนั้นมันกระบิดใดมันไปตาม GPS นี่แหละอยู่นี่แหละนี่ อยู่แถวนี้แหละนี่
ใหญ่กว่า
ใหญ่
ลาวหาคูณ 30ใหญ่ล่ะ
ตั้งเท่าใดท่า ถ้าตกแรงทมนี่มันก็เห็นแล้วนะ
เกี่ ยวนี่จะบ่มาเกี่ยวบ่ทางดินเจ้าดิ
เกี่ยวกับสิเกี่ยวอยู่ โอนใส่ซื่อจ้ะเนาะ
โอ้ยโอนมาอ้ายโอนมา
เงินได้สิเอาบ่
นางพรวาริดามังหารบัญชีก็เอามาไว้
เออได้เสมอ ขอแต่หักกัน คะแนนเจ้าอย่าเมินเชยสิคอย
เจ้าหัน
เจ้าเฮามีแต่อยากเมินเชยฮะ
เจ้าเห็นยัง
คอยบ่ได้เฮ็ดหยังคอยหักเจ้า
หน้าตาก็ยังหลอกแหลกแล้ว
คอยหักลูกเจ้าแม่เอ้ยคอยบ่ได้ตัว
มืดก็มืดพี่
คอยหักอีหลีนี่ฮะถ้าคอยบ่หักนี่ฮะ
แม่บอกไหม ไปเอเมตาไหม
อีหลีพ่อไอ้แม่ตาเอ้ยคอยหักลูกเจ้าอีหลีนี่เฮาบ่ได้ตัวได้
บอกเลยไหม
อันนี้เฮาถอยมาตั้งหลักซื่อๆ <laughs> การถอยมาตั้งหลักก็คือคนกดดันได้โว้ย
ตาย
เดี๋ยวระวัง
ตัวสิบ่กดดันตัวมาเป็นเฮาไหม ฮะ คอยเคยเข้านกเขาคาข้อได้นี่เข้าอันนี้ฮะนี่แต่ตอนยังหน่อยนี่ไปตึกแฮน้ำพอนี่แม่คอยตีเอื่อยคอยจนว่าตุบๆบ่เบิ่งคอย
อันนี้หาคาคอ
หมดตาย
เลยเห็นยังไง
ตอนเขาแม่ม่านแล้วไปจีกอันนั้นกินมันจังแสบเจ้าเคยบ่
แล้วมันปักคออย่างคือก้างบ่
แม่น แม่นนี่
แล้วเห็นยังไงมันจึงออก
จัก
เอา
โอ้ยเกือบคอยนะ
บ่ตาย
โอ้ย
<laughs>
เกือบแม่คอย ตีเอื่อยคอยตาย
เอื้อย เจ้านี่ถึกตีตลอดว่าทางน้ำพรลวก
ถึงตีตลอดแม่คอยตีเอื่อยคอย
ทางน้ำพรลวกไปเนาะ
น้ำหอนลวกกะแมน
น้ำพรลวกจะดื้อเอง
ย่างเข้าไปไหนบ่
แม่นบ่ น้ำพรลวกจะดื้อเองบ่
แมน
แล้วแม่เจ้าก็ตีเอื้อยเจ้าบ่เบิ่งน้อง <laughs> ว่าแล้วจะยังไงเอื้อยเจ้า
หาอายุก็หากันเนาะเอื้อยน้องกันเนาะ เจ้าอย่าตูจูดอายเด้อบัดนี้เด้อ จูดมันบ่คือพอจะจูดได้จะจูดแล้วเขาเสือ
เขาท่านอีหมอ
เข้าไปเบิ่งไป
บุกะ
เข้ามาโลดนะ
มาสิอุ้มมา
มายางเลาะเบิ่งดินนี่แหละเข้ามามันก็กวางแล้วเว้ย จอดรถได้ฮอดเป็น10คันพุ่น เนาะ
อานิตามา คนมาคอยขามมาได้ จอดรถได้และ10 คัน
จอดรถได้ฮอด 10 คัน
คันบ่ปุกเฮือน
ปุกเฮือนกับเบิ้งผู้ปุกอยู่แจ้ผู้อ้าว
เจ้าสิปุกไปทางไหนเอ้า
ปุกปินออกมาพี่ ปินออกมาพี่
ปิดหลังเลยบ่
เงื่อนคอยแล้วก็จึงเงื่อน
โอ้ยมันคักนะนี่ นี่ปุกเฮือนนี่เฮือนเฮาสิซ้ำสิอยู่นี่โอ้หน้าบ้านก็กว้างอีหยังก็กว้าง
เจ้าของนอนเจ้าของน้ำ
2ห้องนอน
ปลุกเองหรือว่าเหมา
3 เอ้ย
ตาย
2ห้องอ้าวว่าได้ปะ3ห้องนอน2ห้องน้ำซ้ำนี่แหละ
ฮะ
ห้องน้ำติดห้องบ่หรือห้องน้ำนอก
ห้องน้ำติดห้องมีแล้วเด้แบบมันฮะ
ห้องน้ำติดห้องหนึ่งหรือว่าน้ำห้องน้ำนอกหนึ่ง
แมน
คือพอบิ๊กเลยตรงเป๊ะ
แมนบ่ คือกันบ่
ห้องนอน3 ห้องน้ำ 2
แสบเลยเฮ้ย คันมันปักคอเฮานี่
ซ้ำนี้
บออันนั้นทั้งห้องน้ำทั้งหลังหันสะโอ้ห้องน้ำหันสาม
อือหือ
บัตรห้องนอนกับสาม
ห้องน้ำติดห้องนอนเลยบ่
แม่น ก็บ่ได้ติดได้ปิ่นมาได้จะออกบ่
หันเด้ห้องน้ำหันเด้ห้องน้ำตัวน้อยๆค่ะ
อยู่นอก
อยู่นอก ไป
หากะกวางเด้อบัดเข้ามาบัดว่าบ่กะกวางนึงมื้อนี้
เห็ดอันห้องน้ำ เอาตอนนี้ไปแล้ว
บอลมาใส่
ออกพี่ออกพี่
ขั้นตอนที่หนึ่ง
โอ้ยขั้น
ออกพี่
น้ำแล้วแล้วก็มาขั้นตอนที่สอง
ออกพุ่น
ก็คือ อีหยังเกาะใบตะดินเนาะ
เฮ็ดอะไร ใบตะดินออกแล้วก็
ขั้นตอนที่สามถมดิน
ถมดิน
ขั้นตอนที่สี่เริ่มปลูก
เริ่มปลูก เฮาต้องวางแผนไว้ เฮาเป็นลูกผู้ชายเด้ จะไหนว่าไปเกาะกินผู้หญิงอันนี้เขาบ่เคยเกาะไปกินผู้หญิงได้อลิตา
มันจะเป็นยังเกาะ
เขาบ่ได้เกาะเจ้าได้เด้อ
เขาเกาะเจ้าได้
เจ้าบ่ได้เกาะ
เขาเกาะ
เจ้าก็เก่ง
เขาเอาเขาเกาะเจ้า
เจ้าก็มีความสามารถคือกันอ้าวก็ตอนตะบิดเด้
เจ้า เจ้าว่าออกหน้า
เอาตอนตะบิด
เขาเกาะเจ้าว่าทำอิฐอ่ะ
ก็บ่มีหยังจะมีหยังเอาตอนตะบิด
บ่มีหยังอะไรเขาเกาะเจ้าบ่
<laughs>
เจ้ามาหาหมักเฮาเลย
ก็ค่อยมักเจ้าค่อยก็อยากสร้างเจ้าเจ้าเข้าใจบ่ แฟนค่อยก็อยากสร้างแล้วว่าแฟนค่อยบ่มีหยังค่อยก็อีต้นแต่ว่า
เจ้าคือว่าเขาเกาะเจ้าต้องว่าเจ้ามาให้
ไม่ บ่ได้ว่าก็จะเนี่ย
เจ้าว่าเมื่อกี้เนี่ย
หยอกหยอก
มันอยากไปหลบไปเลยไปเป็น มาแล้วเขาไปล้างตีเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอลิตาเบิ่งแล้วชื่ออยู่บ่ดินว่าสาวเท่าใดคูณเท่าใด
เจ้าซอเอ้ยเจ้าหาคูณ30
ออกนี่ ก็ขี้ตม
ล้างตีน
จ้า
ดิน 25คูณ30ยังบ่ได้
ก่อน
อันนี้เนี่ยสะอัน
ถอกลาเบิดดอก
นี้เนี่ยสะเลยนี่
ดินอันนี้ก็เขาจะขายนี่
ไปขายเพลงบ่
บ่ฮู้ว่าเท่าใดนี่แต่นี่มานี่
ไปขายเพลงบ่
สามแจ้นี่ บ่ฮู้นำเขายังบ่ได้ถามเบิด คันฮะคันเขาขายก็เป็นดินเฮาโลดแหละ
เพื่อนนั่นไอ้บิ๊กนี่จักเม็ดคูณจักเม็ด
20คูณ20
ปลาคูณซาวก็ใหญ่อยู่เด้
ฮะขนาด20คูณ20ยังซ้ำนี่เฮา 25คูณ30
แม่น เสาหาคูณ30นี่อ้อมกำแพงไปเลย
โอ้ย
กำแพงไงกำแพงใหม่ก่อนบ่
ข่อยสิบ่เฮ็ดสูงแบบนี้ได้กำแพงได้อันนี้มันตึบเพื่อนข่อยสิเอาดินบล็อก3ก้อนซะแล้วก็ไม้แนมเห็นนั่นเด้
เฮ็ดจะได้
แนมเห็นวิวเฮือนนำหั้นนะ
หมักผมยาวบ่ หมักผมยาวบ่บัดเลยจะไปเปียอยู่ห้อง
แนมเห็นวิวเฮือนมันจะงามแบบนี้ ถึงว่าชอบเข้าใจบ่ จะบ่มักจะบ่เบิ่งวิวเฮาปลูกงามๆแล้วก็ไป
อัน นี้เรา เฮ็ดสูงย้อนหยังย้อนว่า
ยอมรับมันบ่อยากให้เพ้น มันมักแบบนี้เนาะ
มักแบบ อยู่ส่วนโต้ไว้สิซะ
มันตึบ แม่นยังมักแบบว่าอยู่ส่วนโต
บ่อยากแบบขี่ไปขี่มาแล้วเขาแนมมันอ่ะ
แม่น
จะเอิญเขายังเกาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาเลตามาเบิ่งเป็นจังได๋จะเลาะเบิ่งและเฮือนเพิ่น
เอออา ยังไม่ทันได้หล่อซะนะหนังแต่บนโซฟานะ
พาไปหลอกเบิ่ง
นั่งแต่บนโซฟาแบบนี้แหละมีแต่แหวนเด้
บัสโซฟามันออกได้มันทั้งดุมของมันออกได้
พอเห็นแล้วไอ้ pherng เราลองตอนมือนะ
มาแต่ไสเอ็กอันนี้หั่นบ่ มาแต่ไสอันนี้หั่น
ส่งทานมาส่งทาน
เอาแล้วมาซื้อถ่านบ่นี่ฮะ
มาส่งทานมาส่งทาน
เปื้อนเมื่อไรเสือฮะ
เอ้ยอย่ามัน
คือบ่เฮ็ดกินอยู่ห้องตะโนดฮะ มาจากหลายคนเนาะอยู่นี่เนาะ
บู เออมันจึงร่วมโตกันหลายคนจะแซ่บ
อ้าวจังได้ก็ขอบใจไอ้ตัวเนาะที่ซื้อตะโนดมา ตั้งแต่ผู้และอัตตปื้อเนาะบ้านตะโนดได้บ้านลาว
เขาบ่เคยกินนะ
ลองลองลอง
แต่มันแสบได้มันเป็นสีเน่า
แบบมันเป็นแบบอั่วป่ะ
ไป
สีเน่าที่เขาเอือบมาดิ
ที่เดิม
ที่เขาอันเอือบเฮ้ยเขาเอือบแต่เขาไปเห็ดให้มันเน่าดิ เขามัดไว้แล้ว อบไว้ตากไว้
อืมบ่เคยกิน
ไปเบิ่งเองเนาะ นี่แหละ เห็ดทางนาเอามาจากหักฮะ
นางเอ๋ยก็คือ
อีตาน เขาเคยเห็นอันสูงแล้วเรายังใช้ดินอีกนี่นะคะ
ประตู ประตูเพิ่นเนาะประตูแล้วแล้ว
ไม่ใช่ปลานี่ตา
เห็ดดูนี่ตา เห็ดประตูมาดู อัดดู
เอาได้แล้ว
มันเป็นอัตโนมัติ
แม่นบ่สิใช้รีโมทอีก โอ้
ดีแล้วใช้ดีหมอนดีแล้วเขาจึงโบ อยู่เขาอยู่ไม่ได้เลย
เอาเพิ่นจังแบบว่าขี่รถมาแล้วกดรีโมทแล้วนะเพิ่นมักแบบนี้เด้บ่าวบิ๊ก แต่ว่าเมียหน่อยเขามานี่มันก็ยากๆเด้อเว้ย สมมุติเมียยึดรีโมทไว้นี่ตายเด้อ
อนุญาตล่าง นะจ้ะ
ปื้ออันเลยนี่
ปัดพยาไหม
อลิตาเบิ่งเรียบร้อยเลยเนาะ ดินก็ได้
เท้า
ปื้ออันขี้ต้มซ้ำ โอ้หากมาหอดแต่สวรรณเขตได้นี่ได้ โอ้ ยังเต็มอยู่อันนี้เฮ็ดยังอันนี้ฮะ บ่
กีลืมสบายดีสบายดีเด้อลืมสบายดีของกีนี่มันค่าทานค่าเขาเนาะ เริ่มมันสบายดี
ไปเอาถ่านบ่เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดตะโนดให้สูบไอ้น้องกินเนาะ
แมนแมน
เป็นจากได้นี่มาจากได้นี่เว้ย
สบายดี
ว่าวน้ำกุนไหม
เอาเงิน
เฮ้ยว่าวน้ำกุนนะ
ที่ไทยบางกีนี่
สบายดี
3 4 2ได้เลยไทยบางกีนี่
พี่น้อง
โอ้กูพูดถ่ายมาแต่เบิ่งดินกูนี่ฮะ
เป็นจะได้ โอ้สบายดีพี่น้อง้
โอ บอดี้หน้าใสเนาะ
ใช่ปะ
ท่อกระสั่งอีกพี่น้องเอ้ยนี่ เจอผู้สาวดูด
อ๋อ หมดนะหมดมันหมดอยู่ห้อง
โอ้ยมึงอยากใส่หายหมดติวะ
หมดมันก็หลายอยู่ห้องคือบ่นอนคือ
มึงบ่ต้องใส่หายหมดตั้งแต่หมด
หมุดมันก็โปได้หมุดมันก็ต้องโป
เออ
มันเศร้ามันก็ซามันก็เป็นห้อยดี
โอ้ยมึงอย่าโกหกสุกูสุกูกับผ่านคือกันจุดนี้เนาะ
กูบ่ได้เอาผู้ใดมานอนเลยสวงมึงไปเนี่ย
อ้าวกูยังไม่ได้ถามว่ามึงเอาไปมานอน มึงถ่ายลงกลุ่มมาได้สัตว์
อย่าบอกที่เลย เออได้ต้องกูเมีย
นุ่งสินหน้าอีกแล้ว
เอา
อ่ะ ฟ้า
นุ่งสินนักศึกษา
เอาน่ะเขามาแปลงแอร์
โอ้โห
ใส่แอร์อยู่ฮะ
ปอ
เออ อยู่นอก
พักผ่อนสายตา
อ้าวแม่หน่อยก็มาเนาะแม่หน่อยบาบิ๊ก โอ้ยอ้าวมาใช่กันเนี่ย อ้าวมันมาใช่เนี่ย
มานี่มา
นี่แหละทุกคนพาลิตาไปเบิ่งดินกะ
เบิ่งฟ้าอย่างบ่
ไอ้สาวพ่อมาเพื่อนนี่ไงครั้งแรกที่นี่
แมน
เออพาสำรวจกันไปสิ
เอาหยัง
บางที่จะเสียเพื่อนสร้างนี้จะบอกแบบ
เออเขาสิใส่อ่างน้ำได้นี่ฮะ
บอดี้สิเอาใส่อ่างน้ำบอดี้เป็นแบบบอล
บดอาบน้ำบ่
บอลอาบน้ำแบบนอนนำกันเด้สมมติอ่างใหญ่ๆเด้แบบคือในหนังจิบว่ายนำกันเด้ เอาไปนั่นบ่เฮา
เอาเลยแหละ
นี่เด้
เสน้ำอุ่น
เห็นเลิศๆแล้วเนาะให้มันสมกับเจ้าเนาะคนงามเนาะ
เจ้าก็เบิ่งในเฮือนเท่าไหร่ก็สับนั่นแหละ
โอ้ก็บ้าดอกจำนะ
เออมาเบิ่งนี่มานี่
คอยใช้มันกลัวนั่น
เนี่ยบอดี้เป็นห้องนอน
เอางามกว่าหันบ่เอาใหญ่กว่านั้นบ่
บ่ใหญ่กว่านั้นเห็ดพอดี
นี่มา
ก็หมายว่าอยู่เองเลยเห็นงามกว่าหันสิ
ห้องนี้มีอันนั้นนะ
ใช่
มีตู้นำได้ เด้อ่างนี่เขาเอิ้นอ่างยังก่อน
ใช่ของลิต้า ใช่ของลิต้าของไหน
อ่างยังเกาะ
ของเจ้าของไหน
พูด
เออเปิดได้อยู่ใช่ของเจ้าของไหน
ห้องน้ำแต่ว่าตู้เองอันนี้ของแม่โอ้อันนี้ของข่อยอันนี้ของกันด้า
อันนี้ของใคร อันนี้ของใครเนี่ย เออ
แต่ว่าอันนี้สิเอาไปของนั้นเพราะว่ามันเป็นของข่อย
ใช้ของเจ้าปะดิ
ห้องเป็นแบบนี้ บริว่างยังเลย
นี่ของเจ้าโอ้ค่ะแค่นี้ตาจะออกไปหลักหลินกลางคืนไปเนี่ย ออกง่ายได้นี่นะ
โอ้ย หลักไปหาผู้บ่าวเลย
ออกไปหลินกลางคืนได้ได้นี่ ของเจ้ากับของน้องอยู่ตะหนากัน
ออกไปเล่นดีกว่าชิว
เยอะเยอะเยอะ
มันนี่สิเป็นปูเป็นหยาบัน ปูเป็นหยาเทียม หยาเทียมแล้วก็บ่นี่หัน
นี่แหละทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังพา
สวยงามมาก
แล้วบ่นี่ก็สิเป็นแบบไหวโต๊ะแบบ
ลิตาไปเบิ่งดิน ให้เบิ่นฮู้ว่า
สามห้อง
ข้าง
จุดนี้
นอนสาม
นอก
ทางใด
ห้องน้ำ
บ่อนไว้โต๊ะอยู่นี่
นี่บ่นี่เป็นหยาเบิดบ่น่าสิเป็นบอนไหวโต๊ะแบบนางไฟหรือว่าออกมาเล่นหรือว่าแบบ หับแขก
โอ้ นี่แหละทุกคนคลิปนี้ก็พาลิตาไปเบิ่งดินเนาะดินก็บ่ใหญ่ดอก25คูณ30เพิ่นเบิ่งเป็นจังได๋ลิตา
ใหญ่อยู่ใหญ่
ใหญ่เนาะเพราะว่ายังบ่ได้เห็นโหมดเด้
ใหญ่ กว้าง ถ้าสมมติว่าถมดินค่ะให้มันสูงกว่านั้นอีกมันบ่
แม่นให้มันนั่น
งบเท่าได้ถมดินนี่
ยังไม่รู้ ถ้าเบิ่งตกแรง
30 ล้าน
เออพูดแหละ
พูดแล้ว
ยังนำดำ
และคลิปนี้ก็เออเอาฝาก
รถหนึ่งก็ยัง10 ล้านนะ
FC เบิ่งกดไลค์กด
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยเด้อหลายคนถามว่า
อาริตามาแล้วปักเซ
มานะคะจะอยู่ประมาณจะทิศอยู่2 ทิศเด้อแล้วก็ลงไปใหม่ เอา
<laughs>
บ่ได้ห่วง
บ่อนนี้สิเป็นแบบอันนี้
บ่ได้ห่วงคือน้ำพลเนาะอันนี้แฟนเดย์อันนี้แฟนเดย์
บ๊ายบายบ๊ายบายในตาฝากทุกคน
ฝากทุกคน
บ่
บายไปแล้วบ๊ายบายฝากทุกคนติดตามหน่อยเด้อเบิ่งโฆษณา
ฝาก